ถ้าผมตีเนี่ยผมจะตี 472 เพราะว่า 7 มี 2 ตัว
อ๋อ
ถ้าผมตีนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีมาแชร์นะครับ ตอนนี้มาลุ้นเลขธูปลาวของอาจารย์นอตตี้นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรมาลุ้นกันครับ
ตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะรัตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาคานีเคหะวัตถุมิงเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยกะคันธปนาคาติทันตาสมิเกยัง มุนิวารวัจนังสารโวเมตุนันตุธรรมสมนกาโรยมหันตาธรรมสมนกาโรยมหันตาธรรมสมนกาโรยมหันตาพุทธังถูกหวยธรรมังถูกหวยสังฆังถูกหวยครับพุท ครับอยู่ข้างในมีอยู่ครับ มีครับพุทธังร่ำรวยธรรมัง349ครับ ร่ำรวยพุทธังเศรษฐีธรรมังเศรษฐีสังฆังเศรษฐีนะมะอุ อ่ะลาวพัฒนาวันนี้วันที่
24
24นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ทีมงานไปจุดนะครับ
24 พฤษภา
ถูกครับ
66ครับเด้ออ่ะไปลุ้นกัน
ให้กระมัน ไปจุดให้
ไปจุดตรงไหน ปู่ด้วยแม่ย่า
ถูกนะ
ติดเอกอาจารย์นอตตี้จะจุดให้เลยครับเด้อ สาธุสาธุสาธุ น้องมาร์คศิษย์เอกอาจารย์นอตตี้ไปไหนไปด้วยหมดเลยครับ
แม่นแม่น
ทูตราว
ให้สัญญาแล้วนะคะ จะมาถูทุกวัน
นะ รัฐบาลลาวนะครับงวดนี้
มีสับปะรดนะครับ
สับปะรดเด้อ
ที่ได้มาตามนัดเด้อปูเด้อขอยังไงอะไร
เอ๊ะมีจุดสังเกตตัวหนึ่งก็คือว่าอาจารย์ทำไมถึงชอบจุดที่สับปะรด
คือ
มี
ภาษาอีสานก็คือบักนัด บนหยังไว้กับปูถ้าสมปรารถนาแล้วก็สิให้มาตามนัดนี่ครับแม่
อ๋อ เราสังเกตมาหลายเที่ยวแล้ว
ใช่บางคนก็ไม่รู้นะว่าทำไมอาจารย์ถึงฝากไว้กับสับปะรด ภาษาอีสานมันเอิ้นบักนัด
นี่ บักนัด
แม่บักนัด
บักนัดโอ้
คือเขาขอปูปุ๊บเขาสมปรารถนาเขาก็สิมาตามนัดจริงๆครับก็คือพวงผลไม้จังซี่ล่ะเอามาถวายปูแม่น
โอเค โล่งแล้วคราวนี้โล่งเลย
<laughs> ไขข้อสงสัยแล้วใช่ไหม
โล่งเลย หายสงสัยแล้วครับ
ครับ
ก็คือบักนัดภาษาอีสานก็คือ
เขาเจ้า
สับปะรด ก็แปลว่าบักนัดนะครับ
นัด
นัดอะไรเอาไว้ก็ต้องมา
มาตามนัด
โอเครอรุ้นเลขของอาจารย์นอตตี้นะครับเมื่อกี้แก เอามาถามมาแล้วเด้อ
อันนี้ก็มาตามนัดเด่น
รัฐบาลลาวนะครับนะรัฐบาลลาวนะครับรอสักครู่เดี๋ยวอาจารย์มา
มาตามนัดเพราะว่าให้
เอาเลข ธูปนะครับ รัฐบาลลาว ตัวแรก4เด้อครับเด้อ4ตัวที่2น่าจะเป็น7นะนี่
ตาม
3ไหม
ใช่ครับ
4 7 4 3เนี่ยนะรอรุ้นอีกตัวหนึ่ง
ตามนี่แหละผมว่านะที่ว่า
ตั้งกล้อง อุ้ย นะ จะมี หนึ่งในนั้น ที่อาจารย์ มัดปล่อยมาไหมเลขดาว47เนาะ ได้เนาะ47แน่นอนเนาะ
ครับ
47 47
เห็นละ47
47มาแล้ว ตัวต่อไปเลยครับเด้อเป็นอะไร ไม่แน่นะเนาะ เอาไปเป็นลาวเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะเนาะ
แม่น
เป็นได้หลายอย่างครับเด้อ บางทีงวดก่อนนั้น ให้หน่วยก็ลาว เลขหน่วยเอ้ยเลขลาวไปออกหน่วย สลับกัน ก็มีคนซื้อนะ คนทีมมาจาก คำชะโนด เขาซื้อทั้งสองอย่างเลยเขาซื้อสลับลาวเป็นหน่วยหน่วยเป็นลาว แล้วก็ถูกเป็นล้านเหมือนกัน ตัวที่สามจะเป็นอะไรรอดู
คือหัวสาม
ติด4นะครับเด้อ
บอว่ามัน
อาจารย์ให้มานะครับ รูด0แล้วก็40 04 06 46 08 048 046ในตัวเลขทูปจะมี47ตัวที่3ยังไม่แน่ใจ จะเป็น3หรือเปล่า
7
หรือจะ7 4 7 7หรือไม่
หลังของผม
โอ้
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆจะตั้งกล้องอยู่เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวไม่ดูทางปั่นกล้องนี่ก็ได้นะดูทางผ่านกล้องนะ
โอ้ เจ้าข่อยกับปุก
ครับ
เออมันจะเป็นสองตัวนี้คือ เดี๋ยวเบิ่ง
เลข ที่อาจารย์นอตตี้ให้มา
ไม่เป็นสามเลย
มี4ติดมานะครับ
ท้าย
7
7หรือ1
เจ็ด
เบิ้ลนะ
สามบ่ บ่ มันโค้งไหมลูก
3
สามเนาะ
7อะไรแน่เนี่ย
มีสาม
อะไรแน่เนี่ย
ข่อยว่าสาม เพราะว่ามันโค้ง
7
เจ็ดหน่อย
เจ็ด
เจ็ดหน่อย
มีเจ็ดหน่อยเจ็ดใหญ่
เออ
แม่นอีหลี เจ็ด
เจ็ดตีเป็นหนึ่งไง
เจ็ด
471
มาเบิ้ลเลย
477ก็ได้
เจ็ด นัก
เจ็ด
สี่เจ็ด
เจ็ดละมาเลย เจ็ด ถ่ายจะชัดไหม
มันเบิดหัวลงล่างแล้ว
เป็นเจ็ดแน่นอนนะลูกนี้เนาะ
477
นะครับแนวทางรัฐบาลลาวเดี๋ยวครับวันนี้เด้อ
เอาตรงไหนล่ะ
เลข
ตาดีดี
ธูปนะเลขธูป
ธูปเล่า
เลขธูปลาว
คือมาไทยประสุด
ไปไทยให้ไหม
มิดไปบ่
อะไรอะไรเลขเจ็ดเลยมัน
477
477 ชัด
477ครับ
477โอ้เด็กนะ
ๆไม่เป็นไรผมถ่ายแล้วพี่
โอ้เนาะเดี๋ยวอ่ะ FC ธูปลาว 477พี่น้อง
เมื่อที่แล้วก็แตกยอดลาวได้เลขธูปเด้อ
477เด้อเลขธูปลาวเด้อครับเด้อฝากแค่ในเด้อพี่น้อง477ครับ477 477ถ้าผมตีนี่ผมจะตี472เพราะว่า7มี2ตัว
อ๋อ
ถ้าผมตีนะ
472แปลเป็น472นะ
477ก็ได้472ก็ได้เพราะว่ามี7อยู่2ตัวก็จะเป็น47 77 72
ครับ
42อะไรประมาณนี้ครับ
นะครับยืนยันอีกตัว
ถ้าตี
แต่4มีนะครับตอนแรกอาจารย์ปล่อยมา40 46 48 40แล้วมา472นะครับ
คนเด้อฝากแชร์
สาธุสาธุเอ้าวันนี้หมานพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับ.